สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองกับผมศศิพงษ์ชาติพจน์นะครับ6 เดือนล่วงมาแล้วครับสำหรับการชุมนุมทางการเมืองผลกระทบเกิดขึ้นรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมรวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานรวมไปถึงข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานที่เกิดอุปสรรคอย่างมากสำหรับการไปชุมนุมปิดกระทรวงมหาดไทยซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางในการบริหารราชการนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนำมาสู่การเรียกร้องขอคืนกระทรวงมหาดไทยของบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วทั้งประเทศ ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาเรียกร้องแล้วนะครับล่าสุดจะเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านจะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งซึ่งการออกมาในครั้งนี้ถือว่าเป็นเวลาใกล้เคียงกันกับการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ที่นัดทำกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงรวมไปถึงกลุ่มนปช.ด้วยนะครับที่มีการนัดรวมตัวกันนะครับที่ถนนอักษะในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลากหลายในลักษณะนี้นะครับท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองที่หลายฝักหลายฝ่ายนะครับยังจับตามองอยู่ว่าที่สุดแล้วจะมีแนวทางออกไปอย่างไรหลังจากที่กกต.กับรัฐบาลได้มีการหารือกันนะครับและกำหนดการเลือกตั้งออกมาแล้ว 20 กรกฎาคมในมุมของสังคมมองเรื่องนี้อย่างไรวันนี้เราร่วมพูดคุยกันนะครับผมมีแขกรับเชิญ2ท่านอยู่ในรายการแล้วนะครับท่านแรกครับคุณกฤษดาสุพรสิริวรกุลท่านเป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดชัยนาทครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสิงห์ชัยเรืองขจรประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับกำนันทั้งสองท่านครับ วันนี้วันแรงงานแต่ว่ากำนันทั้งสองท่านไม่ได้หยุดงานเนาะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะสะท้อนเลยก็คือการที่จะออกมาเคลื่อนไหว
ไม่หยุดครับ
วันที่เห็นว่าวันที่ 6 นี้นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นยังไงครับ
ที่ 6 ก็ เมื่อวันที่ 25 นะครับเราได้ไปแถลงการ สมาคมนะครับในนามสมาคมเนี่ยแล้วก็มี กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับประธานจังหวัดนายกสมาคมจังหวัดทั้ง76จังหวัดแล้วก็มี
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยบางส่วนประมาณ200คนได้ไปแถลงการแล้วว่าเราขอคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยเนื่องจากตอนนี้ปัญหาเดือดร้อนมันเกิดทุกหย่อมย่าเลยครับเกิดทุกหย่อมย่าเลยเราทนกันมา6เดือนแล้ว
ครับ อืม
นะครับว่าปัญหาภัยแล้งก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับแล้วก็มามีปัญหา ภัยพิบัตินะครับลมพัดลมพายุบ้านพังอีกนะครับแล้วมันก็หลายๆอย่างหลายๆเรื่องยังแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้พวกเราก็เลยต้องลุกขึ้นมานะครับเรียกร้องขอคืนกระทรวงมหาดไทยของเราซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นะครับถ้ากระทรวงมหาดไทยไม่ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วพวกเราก็อยู่กันลำบาก
ครับกับกำนันสิงห์ชัยครับการออกมาเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ครับ
6 พฤษภาคมแตกต่างกับคราวที่แล้วยังไงครับ
คือครั้งนี้นะครับคือเราก็ต้องการเหมือนว่า บ้านของเราคืนนะครับ
อืม
เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะคุมนะครับงานเกี่ยวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่โดยตรงๆเลยคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้พี่น้องประชาชน
อืม ครับ อืม
อย่างที่พูดมาแล้วนะครับท่านกำนันกฤษดาบอกว่าเรื่องภัยแล้งนะครับน้ำท่วมนะครับลม
อืม
พายุพัดนะครับเราต้องใช้งบประมาณในการดูแลครับพี่น้องประชาชนในเมื่อกระทรวงมหาดไทยเนี่ยดำเนินการ
อืม
ไม่มีที่ทำงานนะครับการสั่งงานก็ล่าช้าหรือได้ด้านงบประมาณก็ติดขัดล่าช้านะครับความเดือดร้อนของประชาชนมันรอไม่ได้นะครับ
อืม คืองบประมาณอะไรที่ขอไปมันติดขัดอย่างนี้เหรอครับ ครับ
ตรงนี้เราก็ได้ประชุมกันเมื่อมาอบรมที่วิทยาลัยการปกครองนะครับ
อืม
ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าพวกเราเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด
อืม
นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยแพทย์ประจำตำบล
ครับ
นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็เกือบ 300,000 คน
อืม
นะครับในเมื่อนะองค์กรของเรานะครับ สถาบันนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสถานที่ทำงานนะครับถูกปิดล้อมอย่างเงี้ยดำเนินการไม่ได้
ครับ
นะครับเราก็อยากจะขอนะครับให้เปิดนะครับกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
เราก็แสดงนะครับ เชิงสัญลักษณ์ของพวกเรานะครับ
อืม
ความสามัคคีของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ พวกเรานะครับการทำงานของพวกเราเหมือนทำงานให้ประชาชนอยู่แล้วนะครับในเมื่อประชาชนเดือดร้อนเราก็ต้อง
ครับ
ทำอย่างไรนะครับจะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องได้นะครับ
กับกำนันกฤษดาครับเราจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ยังไงคราวนี้ฮะ
ใช่ครับก็เราก็รวมพลังมาเรียกร้องนะครับมาเรียกร้อง เพื่อให้กดดันเพื่อให้เขาคืนพื้นที่ให้เรา
อืม
นะครับ แต่ถ้าเขา บอกกันตรงๆนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาห่วงประชาชน เขาไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องคืนกระทรวงมหาดไทย
เรารวมตัวกันที่ไหนครับ
รวมตัวกันที่วังสลาลมครับ
ครับการชุมนุมเกิดขึ้นมารวมตัวกันยื่นหนังสือแล้วกลับบ้านหรือว่ายังไง
อยู่จนกว่าจะได้กระทรวงมหาดไทยคืนครับ
ครั้งนี้
ไม่ได้คืนก็ไม่กลับ
ปักหลักยืดเยื้อ
ปักหลักยืดเยื้อแน่นอนครับ
วันที่6
ยืดเยื้อแน่นอนครับ เหตุผลที่ทำไมต้องมาวันที่6เนื่องจากว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีภารกิจสิ้นเดือนเนี่ยวันที่1วันที่2เนี่ย
ครับ
จะต้องมีการประชุมประจำเดือนของแต่ละอำเภอ
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้นายอำเภอเนี่ยแจ้งข้อราชการหัวหน้าส่วนเนี่ยแจ้งข้อราชการให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไปบอกต่อพี่น้องประชาชนในทุกเดือนเพราะนั้นเราก็ต้องให้ภารกิจของพวกเราเนี่ยเสร็จก่อน
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็มันก็จะไปติดในวันที่5เนี่ยมันเป็นวันฉัตรมงคล
อืม ครับ
นะครับมันก็ต้องให้เสร็จสิ้น
อืม
กระบวนการของเรานี้ก่อนแล้วเราก็จะได้มาอยู่กันแล้วอยู่ยาวได้
อืม
ถ้าเรามาก่อนเราก็ไม่สามารถที่อยู่ยาวได้เพราะวันที่1ที่2ยังไงก็ต้องกลับไปประชุมประจำเดือนไม่งั้นเราก็ขาดการประชุม
อืม อืม ครับ การชุมนุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมีขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นการชุมนุมแบบยืดเยื้อ
ยืดเยื้อครับ
นะฮะเพื่อทวงคืน กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทย
นะครับถ้าไม่คืนไม่กลับ
ไม่กลับครับ ไม่กลับ
ชาวบ้านเดือดร้อนผมอยากให้กำนันทั้งสองท่านยกตัวอย่างเดือดร้อนยังไงอะครับ เชิญครับ
คืออย่างง่ายอย่างประเด็นที่เห็นชัดๆเลยนะ ภัยแล้งนะครับที่ผ่านมานะครับงบประมาณที่จะลงไป
ไปเลยครับ
ครับ
บางครั้งภัยแล้งเนี่ยต้องมีงบประมาณที่จะเสนอเข้ามานะครับหมู่บ้านก็เสนออำเภอตำบลเข้ามามาเสนออำเภอ
อืม อืม ครับ
ผ่านจังหวัดบางทีงบประมาณจังหวัดเนี่ยนะครับที่ตั้งไว้ยังไม่พอก็ต้องเสนอ
ครับ
กระทรวงมหาดไทย
อืม
ต้องเป็นคนอนุมัติลงไปในเมื่อกระทรวงมหาดไทยไม่มีที่ทำงานนะครับไม่สามารถอนุมัติเงินที่ร้องขอมาได้ชาวบ้านก็ต้องเดือดร้อนอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
นะครับ ในด้านงบประมาณนะครับ
คือเป็นอุปสรรคเรื่องของการเดินเรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับนี่บางเรื่องนะครับณปัจจุบันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีการทำงานนะครับมีผู้บังคับบัญชานะครับเมื่อทำผิดหรือมีผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ละมีมาตรา
ครับ
14 นะครับวงเล็บ
ครับ
6 บอกว่าประชาชนสามารถลงชื่อ
อืม อืม
50 ท่านเนี่ยสามารถเอากำนันผู้ใหญ่บ้านออกได้
ครับ อืมอืม
50%
เกิดมีการกลั่นแกล้งเนี่ย
อืม
กระทรวงมหาดไทยทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
บุคคลคนนั้นจะไปร้องทุกข์กล่าว ได้จากไหนความเป็นธรรมจากใคร
นี่คือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจึงทำให้ต้องออกมาเพื่อที่จะเคลื่อนไหว
ใช่ครับ ใช่
กดดันนะฮะกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไป ปิดล้อมกระทรวงมหาดไทยอยู่เป็นเวลา6เดือนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับก็เดือดร้อนกันไปนะครับการชุมนุมที่เกิดขึ้นมันคาบเกี่ยวกันกับความเคลื่อนไหวของกปปส.ที่เขาจะทำกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงด้วยเช่นเดียวกันในฐานะที่เราเป็นประชาชนเป็นผู้ปกครอง
6 เดือนแล้วครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมองการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ของกปปส.ยังไงครับท่านกำนันกฤษดา
ก็ ผมดูแล้วเขาก็ต้องการมวลชนเยอะๆครับ
ครับ
แต่นี้ ปัญหาเนี่ยถ้าเขาห่วงประชาชนจริงๆนะครับเขาเปิดกระทรวงมหาดไทย
อืม
ให้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้เนี่ย ประชาชนอาจจะมาร่วมกับเขาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปิดเนี่ยผมว่า น้อยคนที่จะมาเพราะเขาเดือดร้อนอยู่
อืมอืม อืม
เขาก็มีใครเห็นด้วยเลยครับ
ครับ
ดังนั้นการแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองเนี่ย ถ้าห่วงพี่น้องประชาชนแล้วก็อย่าไปปิดกระทรวงที่ดูแลทุกสุขของประชาชน
อืม
ถ้าดูแลทุกสุขประชาชนไม่ได้เนี่ยประชาชนจะอยู่ยังไงอยู่ลำบาก
ครับ ครับ
และพวกเราทำงานก็ลำบาก นะครับ
14 พฤษภาคมนี้กปปส.นัดชุมนุมครั้งสุดท้ายนะฮะ ทางในส่วนของ กำนันสิงห์ชัยเนี่ยมองว่ามันจะทำให้เป็นการเผด็จศึกได้จริงๆหรือเปล่า
อันนี้ผมว่าไม่น่าจะเผด็จศึกได้นะครับ
ทำไมครับ
ในความคิดเห็นนะครับจริงๆแล้วนะกปปส.ก็ชุมนุมกันมานานแล้วนะครับแนวทางก็เลื่อนไปเรื่อยนะครับจริงๆแล้วการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาแก้ปัญหาแต่ละจุดไปนะครับแต่นี่ ท่านผู้นำกปปส.นะครับบอกว่าจะไม่คุยกับใครเลยนะครับมันก็จะจบยากแล้วก็มวลชนต่างๆที่เข้ามานะครับ
ครับ
ถ้าแนวทางชัดเจนนะครับ มีคนเข้าร่วมนะครับ แต่นี่แนวทางเขาเหมือนว่าพูดไปก็เลื่อนไปเรื่อยแล้วมันไม่ชัดเจน
อืม
นะครับ อีกแนวทางหนึ่งคือมันต้องไม่ผิดกับระเบียบนะครับ แล้วก็กฎหมายนะครับรัฐธรรมนูญนะครับ
กฎหมาย
ครับ
มันต้องยึดหลักนี้ด้วยนะครับ
14 พฤษภาคมเป็นการทวงคืนอำนาจอธิปไตยจากรัฐบาล
อำนาจอธิปไตยนะจริงๆแล้วนะรัฐบาลนะครับก็มาจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นะครับณปัจจุบันก็ เพียงแต่รักษาการนะครับเนี่ย
ครับ
ยุบสภาไปแล้ว
อธิปไตยนะ มันน่าจะเป็นของ
ประชาชน
ประชาชนมากกว่า
ครับ
นะครับ อันนี้เราคิดว่านะครับอธิปไตยมันน่าจะเป็นของประชาชน
นะฮะ ครับ
นะครับ
มาว่าการชุมนุมครั้งนี้ มันจะเผด็จศึกได้ไหมครับตกลงแล้ว
ของกปปส.ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าไม่ได้ครับ
ครับกำนันกฤษดามองเรื่องนี้ยังไง
ไม่ได้นะครับถ้าไม่เปิดกระทรวงมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศไม่เห็นด้วยชาวบ้านจะมารวมได้ยังไง
อืม อืม อืม
นะครับในเมื่อเราเป็นหัวหน้าราษฎรเนี่ยประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
แล้วประชาชนที่เขาเดือดร้อนเขาจะมาร่วมกับกปปส.ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับเป็นไปไม่ได้เลย
ในมุมของชาวบ้านที่เราเป็นคนที่ใกล้ชิด กับลูกบ้านในแต่ละพื้นที่นะเขามีปฏิกิริยากับการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเวลานี้ยังไงครับ
คือตอนแรกๆเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเขาดูสื่อข้างเดียวเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเขาก็มากัน
ครับ ครับ
แต่พอมาแล้วเนี่ย มันเหมือนมันยืดเยื้อเข้าอันนู้นเพิ่มตรงนี้เพิ่มตรงนี้จะเสร็จสิ้นมัน
นี่มัน 180 วันเข้าไปแล้ว
มันเยอะ
หลายเรื่องหลายขบวนมาแล้วมันไม่ชัดเจนแต่เรื่องเดียวครับมันไม่ชัดเจนพอเขากลับไปเขาไม่มีใครอยากมาแล้วครับ
ครับ
ไม่มีใครอยากมาแล้วที่เขามาเลยตอนแรกๆเลยจริงๆอ่ะเขาอยากได้เงินค่าข้าวพูดกันตรงๆเลยอ่ะเขาอยากได้เงินค่าข้าวคืน
ชาวนา
ครับ
ชาวนาน่ะถ้าคิดว่าจะช่วยกันได้แต่พอมารู้ความจริงแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เขาก็ไม่มีใครอยากมากันแล้วครับ
ครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็น่าจับตามองมากพอสมควรนะครับขณะเดียวกันเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ก็มีอีกทางหนึ่งก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เดินสายพบปะพูดคุยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองการเมืองกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เสนอแนวทางในการแก้วิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเวลานี้วันนี้ออกมาประกาศแนวทางคร่าวๆนะฮะเดี๋ยว2วันจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นยืนยันเลยบอกว่าถ้า ทุกฝ่ายรับแนวทางของเขายินดีที่จะไม่ลงรับสมัครเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมนี้ คิดว่าแนวทางของคุณอภิสิทธิ์ที่กำลังจะออกมาเนี่ยกำนันทั้งสองท่านมองว่าน่าจะเป็นที่ยอมรับของทุกๆฝ่ายไหมครับแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งหรือว่าการลงสมัครเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ไหม
คือความคิดผมนะครับแนวคิดเนี่ยนะเราก็ไม่รู้เพราะว่าการคุยกันเราไม่รู้แต่ถ้านะครับทุกฝ่ายที่ท่านอภิสิทธิ์ไปคุย
ครับ ครับ
ยอมรับ นะครับ เราก็เห็นด้วย นะครับก็มีการเลือกตั้ง นะครับแต่ท่านอภิสิทธิ์ก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านจะลงหรือไม่ลงอันนี้
ฮะ 20 กรกฎาคมนี้ที่เขากำหนดการเลือกตั้งที่สรุปออกมาแล้วระหว่างกกต.กับรัฐบาลและการหารือเนี่ยนะครับคิดว่าเหมาะสมไหมครับ
ครับ ก็เหมาะสมครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีการเลือกตั้งเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้นะครับมีนายกมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เราก็เห็นด้วย นะครับ
ครับกำนันกฤษดาเห็นด้วยไหมฮะ20 กรกฎาคม
เห็นด้วยครับจริงๆมันน่าจะไวกว่านั้นจริงๆมันน่าจะมีรัฐบาลตั้งนานแล้ว
ทำไมครับ
นะครับเพราะว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยรัฐบาลเขายุบสภาคืนให้ประชาชนไปแล้วมันก็น่าจะจบไปแล้วครับ
ครับ ครับแต่ว่ากกต.เองก็มีข้อกังวลหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเรื่องของการจัดการเลือกตั้งอย่างเช่นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นไปอย่างเสรีก็เป็นธรรมได้หรือไม่เป็นความกังวลด้วยเหมือนกันนะครับกำนันสิงห์ชัยมองเรื่องนี้อย่างไงว่าการเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ไหมครับเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วก็มีประสบการณ์มาแล้ว
นะ
จริงๆแล้วนะครับการเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่เนี่ยครับประชาชนในพื้นที่เนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ย
อืม ครับ
เขารู้อยู่แล้วนะการเลือกตั้งนี่มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่า
อืม
ว่าไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นข้ออ้างของใครหรือเปล่านะครับการเลือกตั้งนะครับประชาชนก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
ครับ อืม
อย่างน้อยๆเลยเป็นสิทธิ์ของเขาเลย
ครับ
นะครับว่าจะเลือกใคร
อืม
อันนี้เป็นสิทธิ์ของประชาชนนี่ว่าจะมีการขัดขวางหรือไม่เนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ต้องทำหน้าที่อย่าง
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาแล้วก็
ครับ
จริงจัง
ให้เด็ดขาด
ใช่ครับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยบอกว่าต้องมีส่วนสนับสนุนในการจัดการเลือกตั้งให้สำเร็จแล้วก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยอันนี้ความ
นะครับ
ใช่
เป็นความกังวลของกกต.นะที่กกต.สมชัยศรีสุทธิยากรได้โพสต์ลง Facebook ไปในส่วนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยก็มีส่วนขับเคลื่อนมีส่วนช่วยในการดูแลความเรียบร้อยสำหรับการเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้เราเป็นห่วงไหมฮะว่าการเลือกตั้งมันจะไม่เรียบร้อย
ถ้าเป็นพื้นที่เราไม่ห่วงนะ
ครับ
ไม่ห่วงนะครับพื้นที่เรา
คือดูแลได้
ดูแลได้ครับเราดูแลได้
เป็นอีกกลไกหนึ่ง
ใช่ครับ เราสามารถช่วยดูแลได้นะครับกำลังในพื้นที่เนี่ย
และไอ้ที่เขากังวลนี่คือกังวลอะไรอะฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น
มันเป็นการกังวล
ข้ออ้างกันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับไม่ทราบคาดการล่วงหน้า
คาดการล่วงหน้ามากกว่าเหตุที่จะเกิด
ครับ
มันอาจจะไม่เกิดก็ได้
ครับ
ที่อย่างที่ผ่านมานะครับก็เลือกตั้งไม่ได้ก็ไม่กี่จุด
อย่าไป
ครับ
นะครับ นี่ผมว่าส่วนใหญ่นะครับน่าจะปฏิบัติถ้า ผู้ที่รับผิดชอบแต่ละหน้าที่เนี่ยทำอย่างเต็มที่นะ
ครับ
สามารถ เลือกตั้งได้สำเร็จได้ครับ
ครับอีกข้อหนึ่งก็คือรัฐบาลต้องวางตัวเป็นกลางไม่ใช้อำนาจในฐานะรัฐบาลรักษาการก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งตรงนี้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมครับ
เขาจะไปสั่งใครได้ <laughs> เนาะการเลือกตั้งอำนาจอยู่ที่ประชาชนก็เนี่ยมาจับมือประชาชนกาได้ครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้เนี่ยกกต.บอกว่าถ้าการเลือกตั้งเนี่ย ไม่เป็นไปโดยเสรีไม่เป็นธรรมไม่สงบเรียบร้อยกกต.บอกเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นขอใช้สิทธิ์ในการเลื่อนวันเลือกตั้งนะ เลื่อนการเลือกตั้ง20 กรกฎาคมออกไปถ้ามันไม่เรียบร้อยจึงเราเห็นด้วยไหมครับ
จริงๆมันก็ต้องดูเหตุอีกนะครับว่ามันไม่เรียบร้อยเพราะอะไรมัน
ต้องดูเหตุ
อืม
อย่างพวกผมเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านทำอะไรเนี่ยเหตุที่เราตัดสินใจแล้วมันต้องตอบได้
กับ
ว่าคุณจะเลื่อนเพราะอะไรมันเกิดเหตุที่สมควรจะเลื่อนไหมนะครับอันนี้มันต้องตอบประชาชนให้ได้
อืม กับ อืม
นะครับแต่เราไม่เห็นด้วยแล้วว่าจะเลื่อนไปในเมื่อกำหนดมาแล้วมันก็ต้องทำให้สำเร็จ
อืม
แล้วเลือกตั้งครั้งหนึ่งนะครับใช้เงินนะครับ 3,800 ล้านบาทนะครับเลือกกันทีนึงก็ใช้งบประมาณของรัฐไปเท่านี้แล้วส่วนที่เขามาเลือกก็ใช้งบประมาณไปแล้วก็ส่วนคนส่วนมากที่ออกมาเลือก
อืมครับ อืมอืมอืม ครับเอาเป็นว่าทั้งสองท่าน
นะครับ
มั่นใจไหมครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ซ้ำรอยการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กำนันกฤษดา
ถ้าเป็นในพื้นที่ผมเนี่ยถ้ามีพื้นที่ที่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมว่าเรียบร้อยครับ
อย่างที่ชัยนาทไม่มีปัญหา
พวกเราดูแลได้ ไม่มีปัญหาแน่ครับเราดูแลได้
ไม่มีคนขัดขวางไม่มีอะไรแบบนี้
ไม่มีครับไม่มี
เอาอยู่
เอาอยู่ครับ
ครับที่อยุธยาเป็นไงฮะ
อยุธยาก็เรียบร้อยครับ นี่ถ้าไม่มีกระบวนการขัดขวางมันเป็นกระบวนการถ้าเกิดปล่อยตาม
ครับ ครับ
ธรรมชาติของชาวบ้านเนี่ยไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยผมว่าสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่มีการขัดขวางเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าไม่มีกระบวนการ
ครับ
นะครับ
หลายฝ่ายเรียกร้องความจริงใจของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่วางตัวเป็นคนกลางในการเดินประสานกับทุกฝ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งหลายฝ่ายเองก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นคนกลางเพราะว่าก็มีเข้าทางนั้นออกทางนี้ไม่ว่าจะเป็นกปปส.หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองท่านมองบทบาทคุณอภิสิทธิ์ยังไงกำนันกฤษดา
<laughs> มันมองยากนะครับมองยากการเมืองนะ
ครับ
จริงๆพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่นี่ให้เราวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
วิเคราะห์เขาก็คิดว่าถ้าเกิดเขา
อืม
อาจจะมีบทบาท ทางการเมืองเพื่อเรียก
ครับ
คะแนนความสนใจอะไรก็ได้นะครับแต่พวกผมเนี่ยผมไม่อยากไปวิเคราะห์อะไรมากนะครับการเมืองไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวมาก
ครับ
ไม่ให้ยุ่ง
ถ้ายุ่งเกี่ยวมากก็เจ็บตัว
การออกมาประกาศว่าจะไม่ลงเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าทุกฝ่ายยอมรับข้อเสนอที่กำลังจะออกมานะฮะหลังจากที่มีการพูดคุยเจรจากันเพื่อแก้วิกฤตทางการเมืองคิดว่าเป็นการแสดงความจริงใจไหมครับ
ก็
มันก็พูดได้นะ
ถ้ามอง ในแง่ที่ว่าเราไม่ได้รู้เบื้องลึก อะไรแบบนี้นะก็น่าจะเป็นการจริงใจหมายความว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดแต่ก็ไม่ลงเลือกตั้งเพื่อจะไม่รับผลประโยชน์
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็เห็นด้วยนะครับในเมื่อมีคนมาเป็นคนเจรจา
อืม
นะครับมีคนกลางขึ้นมาบางครั้งเนี่ยคนกลางเนี่ยเสนอตัวมาก็ต้องทำเลยแต่จะสำเร็จไม่สำเร็จนี่อีกเรื่องหนึ่งจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าใครจะมาเสนอเป็นคนกลางคนนู้นก็ไม่ชอบคนนี้ก็ไม่ชอบมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
แต่ถ้าไม่สิทธิ์ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ลองไปคุยดู
อ่า ครับ
นะครับถ้ามันสำเร็จได้ก็ได้แต่ถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ ท่านก็ทำว่าไม่สำเร็จแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยยอมรับ
อืม อืม
มันก็เดินหน้าไปแต่ส่วนท่านจะลงไม่ลงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของท่านแต่มันก็เหมือนได้เครดิต
อืม
ว่าที่ทำเนี่ยนะผมไม่ได้รับประโยชน์มันก็เป็นตรงนั้นมากกว่าผมคิดว่า
อืม ก็น่าจับตามองบทบาทจากนี้ต่อไป
ใช่ครับแต่ท่านนะก็ยังเหมือนว่า ก็ขึ้นไปกับกปปส.แล้วตอนนี้ท่าน
เออ
ขึ้นเวที
ก็ลงมานะครับ
ครับ
นี่จุดยืนของท่านนะที่เรามองนะ
เออ เออ
ว่ามันยังไงกันแน่
ครับตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
ใช่ไหมครับ จ้างข้อสังเกตไว้ครับ
ทีนี้แต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีแนวทางเป็นของตัวเองเนาะเดี๋ยวรอดู ทิศทางของคุณอภิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับรัฐบาลก็มีแนวทางของการเดินหน้าเลือกตั้งนะครับกปปส.ไม่เอาเลือกตั้งแต่ว่าต้องการที่จะมีรัฐบาลที่เป็น ประชาชนขึ้นมานะครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังดูท่าทีว่าที่สุดแล้วจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งหรือว่าจะออกมาทางไหนอย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็นำมาซึ่งการชุมนุมทางการเมืองการเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกปปส.หรือว่านปช.การชุมนุมของกลุ่มนปช.จะเกิดขึ้นในวันที่5พฤษภาคม คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับประกาศออกมาอย่างชัดเจนเพราะว่ากปปส.เนี่ยนัดชุมนุมก็ในช่วงราวๆวันที่4วันที่5นะครับเพื่อแสดงออกการเคลื่อนไหวก่อนถึงวันที่14พฤษภาคมซึ่งเป็นการชุมนุมเพื่อ นัดสุดท้ายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับทั้งสองท่านกังวลไหมฮะว่าเฮ้ยการชุมนุมมันไล่เลี่ยกันแบบนี้รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยมา ในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยมันอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันไหม กำนันกฤษดา
ถ้าไม่ เกี่ยวข้องกันนะครับถ้าไม่เข้าหากันเนี่ย
อืม
มันก็ไม่กระทบอะไรครับต่างคนต่างเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองไป
ครับ อืม
นะครับส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็มาแค่ขอคืนกระทรวงมหาดไทยเรา
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้ว
อืม
นะครับการเมืองเขาก็ให้แก้การเมืองเขาแก้กันไป
ครับ
ในส่วนของเราแต่ถ้าเขา จ้องที่จะ
อืม
เข้าหากันเนี่ยหรือว่าเข้าจะมาทำร้ายกันมันก็กระทบอยู่แล้วครับ
อืม ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอาจจะไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่านปชกับกปปสนี่เกี่ยวกับการเมืองครับกำนันสิงห์ชัยมองว่าความรุนแรงหรือว่าการเผชิญหน้ากันมันจะเกิดขึ้นไหมครับถึงแม้ว่าแกนนำทั้งสองฝ่ายอาจจะบอกว่าเป็นการชุมนุมอย่างสงบสันติ
อันนี้ผมว่านะ การเผชิญหน้ากันจะเกิดขึ้นเราตอบไม่ได้มันอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้แต่ถ้าทั้งสองฝ่าย
อืม ครับ อืม
ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ยึดนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่าไม่เผชิญหน้ากันกปส.เขาก็เรียกร้องเขาก็มีจุดยืนของเขานะครับนปช.ก็มีจุดยืนของตัวเองนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้า ไม่รักษากฎระเบียบมันก็เป็นไปได้
ครับ
นะครับให้บ้านเมืองวุ่นวายแล้วมันจะเกิดอะไรตามมาเนี่ยผลประโยชน์ของการเมือง
อืม ครับ
ตรงนี้นี่กำนันผู้ใหญ่บ้านเรานะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ยุ่งกับการเมืองการเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่ประชาสัมพันธ์ได้นะครับมันกำนันผู้ใหญ่บ้านมันมีกฎมีระเบียบ
ครับ อืม ครับ
นะครับ มันมีข้อบังคับอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แต่จริงๆกำนันผู้ใหญ่บ้านกับการปกครองในระดับท้องถิ่นระดับชุมชนเนี่ยก็ถูกดึงขึ้นมาเกี่ยวข้องกับ
ใช่ครับ
ใช่
การเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเงื่อนไขของกปปสเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการเมือง
นี่ครับครับ ใช่ครับ
ใช่
นะฮะที่อยากจะให้มีการเลือกตั้งในระดับจังหวัดในระดับตำบลในระดับแบบนี้มองเรื่องนี้ยังไงครับ
นี่แหละ ใช่ใช่ จริงๆแล้วการปกครองนะครับที่แบ่งเป็นส่วนภูมิภาคนะครับ
ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
ส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะครับส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันสอดคล้องกันทั้งหมด
ฮะ
นะครับส่วนภูมิภาคเนี่ยก็มีจังหวัดอำเภอนะครับตำบลหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ลงมา
อืม
ถามว่าบางทีท่านผู้ว่าไปเนี่ย
ครับ
ไปหากำนันรู้จักหมดตรงไหนท่านไปนะครับมันจะสอดคล้องมีนโยบายอะไรก็เสนอไล่กันขึ้นมาแต่ถ้าเกิดผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเลยเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
มันก็จะไม่มีจุดยึดโยง
ครับ
นับจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดเป็นภูมิภาคเลือกตั้งผู้ว่ามาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอจะไม่มีนะครับ
อืม
เหมือนหายไปเลยเหมือนณปัจจุบันที่เป็นเทศบาล
อ่า
เมือง
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มี
อืมไม่
นี่มันเดือดร้อนตรงถามว่าบางครั้งเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันจะสอดคล้องกับประชาชนทั้งหมด
อ่า ครับ
ไม่ว่าเรื่อง การทำมาหากินยาเสพติดอะไรทุกอย่างเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องรับหมดทุกกระทรวง
เออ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  อ่า
ภัยแล้ง
ครับ
นะครับ ยาเสพติด
อ่า
ทำหมดนะครับมีอะไรก็ต้องกำนันผู้ใหญ่บ้านรับรองมาทั้งหมดแต่บางครั้งเนี่ยบางคนที่อยู่ในเมืองเขาไม่เข้าใจว่า
ฮะ ครับ อืม
การปกครองส่วนข้างล่างเนี่ย
อืมอืม
มันยึดโยงมาไงกำนันผู้ใหญ่บ้านมีแต่ค่าตอบแทนนะครับ
ครับ
เดือนละ 10,000 บาท
เออ
นี่เขาบอกว่ากำนันซื้อเสียงเข้ากันมาเงี้ยถามว่า ไม่มีงบประมาณอะไรเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้
อืม
มีแต่ค่าตอบแทน
ครับ
อันนี้มันเป็นความภูมิใจที่เราเข้ามาทำเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
อืม ครับกำนันกฤษดามองไง
นะครับ
ปฏิรูปปฏิรูปได้ครับแต่ปฏิรูปให้มันดีขึ้นแต่ปฏิรูปแล้วเนี่ยอย่าแฝง
อืม อืม
จะคิดว่าเดี๋ยวนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่สมัย 2504 นะสมัยผู้ใหญ่ลีเดี๋ยวนี้เขาเรียนหนังสือเขา
ครับ อืม อืม
มีความรู้กันทั้งนั้นนะครับ
ครับเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กกันหมด
อย่าคิดว่าเขาคิดไม่ทันครับ
อืม
จริงๆแล้วการปฏิรูปการเมืองที่จะยุบภูมิภาคเนี่ยก็คิดจะยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านแหละพูดกันตรงๆเลย
อืม ครับ
นะครับ พวกเราไม่รู้ว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปทำอะไรให้นักคิดเขา
อ่า
เดือดร้อน
อ่า
นะครับไม่รู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนแล้วเขาคิดจะยุบอยู่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ถามว่าถ้าไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านใครจะดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
ท้องถิ่นเขาก็มีหน้าที่ของเขา
อืม
เราก็มีหน้าที่ของเรา
อืม
แบ่ง
อำนวยความเป็นธรรมรักษาความสงบเรียบร้อยเขาก็แบ่งหน้าที่กันอยู่แล้ว
อืม อืม
ท้องถิ่นเขาก็ไปพัฒนาเขา
เรื่องงบประมาณพัฒนากำนันผู้ใหญ่บ้าน
งบประมาณพัฒนา
ครับ
มันแบ่งกันอยู่
น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกก็ไปเรื่องของท้องถิ่นดูแลผู้สูงอายุเด็กเยาวชนพิการเขา
อ่า
เจ็บแก่เจ็บตายมาเรา
ก็มีหน้าที่ของเขาไปพวกเราก็ช่วยกันในเรื่องอำนวยความเป็นธรรม เราเนี่ยมันมีคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยสามารถที่จะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องมีคดีขึ้นสู่ศาล
ครับ ครับ อืม
เราก็ยังทำกันได้แต่ถามว่าถ้าไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วใครจะทำคิดได้ยังไงไม่รู้เขาคิดได้ยังไงผมยังไม่นึกเลยว่าอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เออ เออ
ไปนั่งคิดร่วมกับเขาได้ยังไงเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยมาได้ยังไงผมไม่เข้าใจ
ครับครับมัน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการกระจายอำนาจอย่างเงี้ยหรอครับ
คิดได้ยังไง มันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นะครับถ้าคิดจะยุบ จะยึดอำนาจประเทศไทยอะใช่
ครับ
แต่ถ้าการกระจายอำนาจไปเลือกผู้ว่าโดยตรงเนี่ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืม
ไม่คิดจะยุบองค์กรใดองค์กรหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มัน ไม่เห็นว่าไม่ดีเนี่ยก็แก้ตรงจุดนั้น
ครับ
ถ้าไปถึงการเลือกตั้งผมว่ามันไปไกลเกินไป
เออ
นะครับ
ครับ
นี่เขาบอกว่า
มันไกล
ถ้าเลือกตั้งมาแล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นที่เขาคิดเนี่ยนะ
ครับ
ก็ให้มาจากตามระบอบอย่างเงี้ยมันจะมีการควบคุมกันอยู่แต่ถ้าเกิดมาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
อาอา ครับ อา
เขาบริหารจังหวัดเนี่ยเขาไม่ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับ อะไรมันจะเกิดขึ้นกระทรวงมหาดไทยสั่งลงไปเขาบอกเขาไม่ทำ
อา ครับ
เขามาจากประชาชน
อืม
บางเรื่องบางส่วนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันผมถึงบอกว่าอะไรที่มันเราเห็นว่ามันไม่ดีก็แก้เป็นบางจุด
ครับ อืม
บางเรื่องไป
ครับในฐานะที่ทั้งสองท่านอยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านระดับรากหญ้าเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นนักปกครองนะฮะคาดหวังอย่างไรกับการเมืองไทยจากนี้ไป
นะครับ
เกมจะพลิกไหมครับไปในมุมของกปปสหรือว่าการเมืองไทยจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เราคาดหวังยังไงครับสุดท้ายจริงๆครับ
ถ้ามันจะให้มันเป็นตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องไปเข้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ
นะครับตามกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับให้มันมีที่มาที่ไปตามกฎหมายรองรับ
อืม อืม
นะครับอำนาจอธิปไตยก็คืนให้ประชาชนเขาไปให้เขามีสิทธิ์เลือกของเขา
ครับ อืม
แล้วประเทศก็จะเดินหน้าได้
อืม
แต่ถ้าอย่างกปปส.คิดเนี่ยคิดจะตั้งรัฐบาลเองคิดจะตั้งสภานิติบัญญัติเองคิดจะออกแก้กฎหมายเองอย่างเงี้ยมันไม่มีกฎหมายอะไรรองรับมันมองแล้วมันมองไม่รู้จะหนทางไปทางไหนมันไปได้
อืม ครับ อืม
มันไปไม่ได้ครับดูแล้วมันไปยากไปได้ยาก
ครับ เราควรจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตการเมืองไทยของเรา
จริงๆแล้วถ้ากปปส.สำเร็จนะครับมันก็วุ่นวายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยึดโยงกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเกิดมีใครสักคนทำแบบกปปส.บ้างมันก็ต้องมีเกิดมาอีก
ครับ ครับ อืม อืม อ่า
ก็อยากให้นะครับเป็นไปตามครรลอง
เดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านจะลุกขึ้น
ครับ
ใช่
มาอันนี้เหมือนกันนะ
ของกฎหมายใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านผมบอกแล้วไง 300,000 คน
ใช่ถ้าเกิดสมมติ กำนันผู้ใหญ่บ้าน 300,000 คนเนี่ย
มาทำแบบกปปส.
ทำแบบกปปส.มั่งล่ะยึดอำนาจมั่งล่ะ
ยึดอำนาจอย่างนี้เหรอครับใช่ครับ แล้วผมจะไปอยู่ไหนล่ะครับ
แล้วจะทำยังไง
ใช่ไหมครับนี่ไงผมถึงบอกไงว่าเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นไปตามครรลองครับ
เนี่ยมัน
ครับ
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอันไหนที่มันไม่ดีก็แก้
ครับ
นะครับมาพูดคุยกันทุกคนยอมรับได้มันก็เดินไปได้
อืม อืม
นี่บางครั้งเนี่ยอะไรมันผิดมันก็ต้องว่าไปตามผิดเป็นขั้นตอนไป
ครับ
จะมายกมาผิดต้องเอามาเลยเนี่ย
อืม
มันผิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืม
นะครับอันนี้เราไม่คิดว่า เขาว่าผิดเราไม่ใช่ว่าเราว่าไม่ผิด
ครับ
เขาอาจจะผิดแต่ต้องเป็นตามกระบวนการไป
เออ
นะครับแล้วทุกฝ่ายยอมรับมันก็ต้องเดินไปได้นะครับ
เออ จากนี้ไปโอกาสเกมจะพลิกได้ไหมครับ
ผมว่าพลิกยากครับถ้าเกิดพลิกมันก็ต้องวุ่นวายนะครับ
วุ่นวาย
ครับ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดมันยังอยู่ในระเบียบกฎหมายเนี่ยมันก็ต้อง ก็น่าจะเป็นในรูปนี้นะครับแล้วก็ไม่วุ่นวาย
ครับ การเลือกตั้งเกิดขึ้นแน่นอน
ก็อยากให้เกิดขึ้นแน่นะ
อยากให้เกิดครับอยากให้เกิดครับเกิดแล้วก็เราก็ช่วยดูแลเต็มที่แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยดูแลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
รักษาความสงบเรียบร้อยเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วครับ
ครับสุดท้ายจริงประชาชนในพื้นที่รากหญ้าเขามองการเมืองไทยยังไงสำหรับนี้
เบื่อหน่ายกันหมดแล้ว
เบื่อหน่าย
ครับ
เบื่อหน่ายกันหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเมื่อไหร่จะจบสักทีก็พูดกันอย่างนั้น
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันประชาชนเนี่ยอย่างน้อยๆเขาไม่ได้สนใจจริงการเมืองอ่ะแต่พอมันไม่รู้จุดหมายแล้วเนี่ยเขาก็เบื่อหน่ายก็ไปทำมาหากิน
ครับ ครับ
นะครับนี่พอความเดือดร้อนมาก็จะมาถาม อย่างน้อยๆผมว่าเรื่องข้าวเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้ว
ครับ
ทำไมไม่จบสักที
อืม
เงินก็ยังไม่ได้
อืม
ราคาข้าวตัวนี้ก็ตกต่ำเนี่ยก็จะ
อืม
มาเกี่ยวกับการเมืองแล้วในเมื่อไม่จบเราจะแก้ปัญหาให้ชาวนายังไง
อืม อืม
ชาวบ้านในอาชีพอื่นไม่ว่าชาวนาหรอกถ้าเกิดมันยืดเยื้อมันก็กระทบไปหมด
อืม ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับนี่คือเสียงสะท้อนนะครับจากนักปกครอง
ตรงนี้
ในระดับชุมชนท้องถิ่นนะครับต่อการเมืองไทยที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับทั้งหมดคือทันสถานการณ์บ้านเมืองสวัสดีครับ